สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนสิพามาลีเรือเพื่อพางอยู่สวนสาวเจยเด้อค่ะเด้อ กับตาทอง มาเก็บผักห่างๆ ของสาวเจยไปกินกับก้อยไข่มดแดงค่ะ นี่ โอ้ ผักบุ้งแหม มันเฒ่าแล้วตัวนี้ ก็บ่พากันกิน มีอีโตงกับอันนี้เอาไปกินเบิดล่ะ ไม่ต้มมาม่าเนี่ยไปหยัง ไปเก็บหอมเป้
หอมเป้ติ
เอ้ย มาอัปเดตอยู่ทางช่องยายจาไมก้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สิสละให้คุณยาย
จ้า
มื้อแลงเจ้าของก็สิหาอีหยังบุนี่
คุณยาย ทางแลงคุณยายบ่โทษหยังมาหาลูกเจย ลูกเจยก็เลยให้
ก็เลยให้คลิปนี้ โอเคก็ได้ บ่แน่ดอก ข้อยก็สิร้อยถ่ายช่องสาวเจยคือกัน
เออ ถ่ายนำกันโลด ขอเป็นกำลังใจให้หมดทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พระเอกช่องยายจาไมก้า ประวิตร เป็นดารารับเชิญ
สวัสดีครับ
ไป เก็บหยัง
เอาบักเขือบ่
บ่ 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 ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่อง
เป็นนี่ยายเอิ้นม่วนคือเก่า
โอ้ ข่อยละงงเลยแหม ข่อยละสับสนเลย ข่อยถือกล้องสองกล้อง บัดไอ้ บรรยายทั้งสองช่อง ข่อยละงงเลย อัน รปภ. ช่องสาวเจยมาล่ะ
มาแล้วครับ มาแล้ว ได้เวลาพักเด้
รปภ. ช่องสาวเจยมาล่ะ
นี่วิธีการซีมดิบ
ๆ ซีมดิบๆ ระวังเป็นขี้กระตือกนะ
สุดยอดครับ
สรุปเมื่อวานน้ำเขามาส่งยังลุง
มาส่งแล้ว มันโดนไง
อ๋อ มันโดน
มันโดนคืออะไร
มันโดนด่า
โอ้ คิดว่ามันโดนมานาน
มันโดนมานาน
มันโดนนาน เขากินวันนี้นะ ไม่ใช่กินพรุ่งนี้ บอกมัน รีบมาเลยกระบะ เห็นรถอยู่สวนมานึกว่าแต่รถน้ำเนาะ โอ้ย ที่ตึงหัวมาสั่น
มาที่นี่เป็นขั้นตอนการปรุง ปรุงอ่างอีกแล้วพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง
อ่างอีกแล้ว อ้างอิง
แซ่บตัว ไข่
อ้าว ต้องนี่คือบ่เห็นอัน
หายาก
เห็นค่ะ เห็น เนี่ย
เห็นบ่ รปภ. ตรวจสอบความเรียบร้อยให้
สอบความเรียบร้อยดี
เห็นบ่ เป็นจังได
เออ ยังไง ยังไง
ใส่เลยบ่นี่
ใส่เลยจ้า ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
เอาล้างให้ ล้างให้ผมนะ
เนาะ รปภ. ล้าง
เต็มปากเลย
ล้างหรือยังเนี่ย
ล้างน้ำอยู่เนาะ
ได้น้ำ นั่นนั่นนั่นใส่ไปได้
เออ เอาน้ำนี่ก็ได้
ใส่น้ำปลาร้ามื้อนี้
เห็นแต่ว่าหน้าตาขี้ร้ายก็ล้างน้ำสะอาดได้แล้วเว้ย
นี่ปลาร้ายกครก
โอ้ย ผ่านแล้วยอดสำคัญเสื้อน้ำเย็น
น้ำเย็น
บ้านเฮาก็บ่แม่นอันนั้นเด้นี่
หอมเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ เต็มถ้วยเลย
เต็มถ้วยอีกแล้ว
เดี๋ยวกะละมังตัวนั้นมาอีก
ทางนี้เขาก็ถ่าย อู้
หายเนาะ
ใส่ตะไคร้ซอย หอม
ว่ามื้อนี้กระบะเฮาน้อยโพด
กระบะน้อยยังว่า
บ่ได้เตรียมออกมา
เอาเข้าไปเฮือน
ฟ้าวนำซ่าง ฟ้าวนำพนักงาน
กูนึกนะ กูบ่นึกบ่ฝันว่ากูสิเอา
พอบ่น้อน้ำปลาแดกเอ้ย
พอ พอ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง คนแบบนี้ก่อน แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งก้อยแล้วแล้ว คนแล้วแล้ว เบิ่งเป็นตาแซ่บสีสัน ก้อยไข่มดแดงน้อย ใหญ่
นี่แหละ
กับข้าว
มาเด้อพี่น้อง ที่ลอยเยอะเลย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
กินข้าวกับก้อยมดแดง
ข้าวมาเด้อ มากินข้าว สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับก้อยไข่มดแดง
เออครับเด้อ
มา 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 พี่น้องทุกผู้ทุกคน คืออยู่ทั้งในทั้งต่างประเทศ มากิน มา
มากินมาอยากก็ติ
กินในกัน มา มา มากิน มาในกัน
ไม่เอา
มาเด้อเฒ่า
มีดดี
ปากบ่ออกเลย ยายอาเด้ยพวน
อ่ะ มันบ่แบ่งแม่เขานั่นน่ะ
นี่ดิ
เออเนาะ คนละนึกว่าแต่คนละสูตร
ตาลายจังวะ
บ่แม่นสูตรตัวนี้คือถ้วยใหญ่แท้คืออะไรเนาะ
ของยายจะเป็นกาใสเนาะ
มา มาพี่น้องมา
อ่ะ พี่น้องมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินก้อยไข่มดแดง นี่สิแหละ ต้องอยู่มุมเดียวกัน โซนเดียวกันค่ะพี่น้อง
หามาก็ต้องมาเฮ็ดกินในกันจังซี่แหละ
ไม่ใช่ไหนตาโส รปภ.
นี่เหตุการณ์ปกติ
เอามาให้ซ่างกินนำ กะซ่างสิแนมทาง
กลางคืนก็เหตุการณ์ปกติ กลางวันก็เหตุการณ์ปกติ
นะ
มาอยู่ที่พักอาศัย เป็นหลอกที่ของเขานะ
อืม
มันบ่สมเนาะ
นี่ผักน้ำเครื่อง
มา
แจ่วผักกระโดดนี่แซ่บพอดี
น้ำบ่ได้เลย
กินยังบ่
แซ่บของสูง
ไข่มดแดง
ดี
กินอะไรไปตุ่ม
กินมาได้
อัน
ช่วงนี้กินนำๆเลยค่ะพี่น้อง ไข่มดแดง
แต่ผักมันกินบ่ได้
มาหามดแดง
เพราะว่าหนามัน
หลายๆท่านบ่มีโอกาสได้กินแบบนี้เด้พี่น้อง
แม่น อยู่ประเทศนอกกระปุกละจักบาท
นี่ แบบที่ว่าสดกินสดๆ แล้วก็หลายจำนวนหลายๆขนาดนี้นี่สิ
หามาเลยเลย
หาหน่อยพี่น้อง
ครัวอีสานบ้านทุ่ง
แม่น
ที่ 50 บาท
แต่ผู้เพิ่นไปแง่ไข่ขายแท้ๆนี่เพิ่นยังบ่เฮ็ดกินหลายขนาดนี้
บ่แล้ว เสียดาย
เสียดายจังครับ
เสียดาย เอาไปขายดีกว่านะ
แม่น
จักแท้บ่แท้เห็นบ่นี่
มาแล้ว 300 เจน
ไตอยู่ง่มๆนี่ จักสดบ่สด
ของแท้เลย
บ่สมเลยแหละพี่น้อง แซ่บๆ มามามา
ใต้เพิ่นจมอยู่หมุมๆ ไปขายของกับตำรวจซิ่วนะ ไป รถของเก่าก็ไปตำรวจซิ่วนะ เฮ้ย ไป 400 ตัวอยู่
ให้เหรอ กระสอบ
กระสอบบ่มีนะ
แต่มันบ่มีทะเบียน
เขาบ่ให้ต่อเพิ่นนะ หากินสิ กูเบิ่งนี่ บ้านมันข่อย
เดี๋ยวปาก ลองคุย
เบิ่งนะ บอกข่อย เราไปเปลือง เอาของหูกัน
กระหุ่น
เห็นเจ้าของยังมื้อคืน มันเห็นอยู่นะ
บ่ บ่ฮู้เบิ่ง
นะ
บ่ฮู้เบิ่ง
บ่แม่นยายหลุยบ่เปิดเห็นไปแหวะอยู่ โทรศัพท์เพิ่นมาหลอกกันกับพี่เพิ่น โทรศัพท์ไปเอาหนัง
ทอดหมู ทอดกุนเชียง
สดคำใหญ่
แต่พ่อเนาะ สร้างเพิ่นบ่อยากไป บ่อยากเฮ็ด
เออ แล้วไว้ บ่อยากแล้วอยู่ยังวะ
อันใดอันใดก็ได้กินเลย อาหารแปลกๆ ก็เนาะ
ของสูงนี่บ่ได้กินได้นี่ เมียบ่แย่ให้กินได้นี่
อันของต่ำก็มีให้กิน
ปากบ่ออกเลยมื้อนี้ ปากบ่ออกเลย เมื่อยแฮงเลยคือ
บ่ของต่ำก็
ตัวนั้นตัว
เขียดเด้
เทกรอบ
เขียดต้นเต้นดงดงดงอะไรกินล่ะ
ดิ่งพระสุธาเนาะ
โอ้โห
บ่แล้วนั่นเขาจังซั่นนะ อย่าว่าจงไว้ขายเขา
โอ้ย ขายไปหยัง ฮอตตาเหลือกใส่กระยานแล้ว
ครูหนุ่มสิได้มาอยู่ในนี่แล้วสิ กำลังสิมาย่อสิมื้อนี้
ผู้ใดล่ะเป็นสร้างตะเพ็งติ
ผู้ใดล่ะตะเพ็ง
อ๋อ
ฮะ
โอ้ เขา
ต้องสร้างคนเดียวเอง
โอ้ แม่นเขาอันนี้เอง
โอ้ โครงการติ
เออ เขาเฮ็ดเอง
คุณหนุ่มไหน
ผมมีหมู่
มีหมู่
โอ้ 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 แม่น แม่น
คุณหนุ่มไหน ไอ้หนุ่มนะ
เยอะๆ
อ๋อ มันไปสอนรัตนะบ่ มันไปเรียน
รัตนะฤาษีขอ
รัตนะ
เนี่ยไปรัตนะแล้ว ตะกี้อยู่ที่ขอ
อยู่สองหม่องนี่แหละ
เออ กินของกูหมด
แล้วมัน
นะ
มันหมูเค็มหรือบ่กินหรอก
มันไปหลักเรียน
เนี่ย จากทางคุณแนมตาอยู่เลย
ก็มันเป็นครูเป็นไง
ว่าติ
ครูมึง
ครูสอนยนต์ ครูสอนช่างยนต์
อย่างหยังปลาแซลมอนบ่
บ่
ปลาไก่ปลาไก่
ไก่เอา
ตอนแรกผมเห็นว่ามันปลาแซลมอนดีใจเบิด
เนาะ คล้ายๆ เนื้อปลาแซลมอนเลย
ซื้อในรถหมู่บ้านตอนแรก เขาหมักไว้
แซ่บๆ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปหาเป็นครูทางคน
พวกเด็กน้อยเทคนิคไปฝึกงานอยู่ร้านช่างหยัง ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ขอ มันก็มาสอน อยู่ในใบ เด็กน้อยฝึกงาน
เนาะ
นั่งขายก็บ่หลาย
พาเด็กน้อยฝึกงาน
พวกเทคนิคมันสิจบนั่นสิ
เออ เขาก็สอน
มาฝึกงานร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่สีขอนี่ เขาได้ประกาศมานี่ พวกน้องๆ จบ ม.6 นี่
แซ่บเลยมัน เป็นมื้อแซ่บมื้อนั้น
เจ้าโดยก็บ่มาเด้อ เราหมูเราใกล้สิออกลูก
บ่มีผู้ใดมาเลย ป้าทวนก็บ่อยู่
เอ้า มันไปไส
มันไง
ไปซื้อของให้อาด่วน
ไปวันนึงนี่นะ
ตาทองดิ
ตาทองก็บ่มา
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มา มา มา
ได้เลย แถวดีๆ กินน้ำผักหลายๆ ยาย
ชอบผักว่ะ
แม่คุณยิ้มเนาะว่าจิ
ผักคุณบ่ ผักก็บ่ขาดเลย
เดี๋ยวเอาหยังยังบ่บอก เอ้ย บ้านเขยใหม่อะพุ่น
เอาเขานี่ตะเพ็กอีกบ่
คือของจืดๆ วะ
บ่พอ
พอแล้ว
เบิดลิ้น
มันลิ้นยังวะ
เอาบ่ขาวดำ
เบิดลิ้นปากนี่แหละ
มา
เออ โอ้ย เอาบ่ขาวดำมา บักเนาะ ของดำ มาเถอะนะ
ของแซ่บเนาะ
ของแซ่บเนาะ
ของสิบ่มักของดำ
ว่าเขาโทรมาเขาว่าหยองสิไปมื้อใด ไปมื้ออื่น
สองคนกันจะไม่กล้า กับบ้านใหญ่
มื้ออื่นนี่แหละ
แซ่บเลย
มันเอาอีกบ่ เต็มอยู่
เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิไป ให้ข้อยตรวจ
เอาอีกเด้อนะ
ตรวจเบิ่งอันก่อน เขาให้ตรวจ
อุ้ย
ตรวจโควิดโควัดเพิ่นนะ
ยายกินเสาะดีไหม
ตรวจก่อนแล้วสิว่าสิ
ผักก็เสาะดี
อันจะเนี่ยเสาะ
แต่บ่มีแจ่วเจ้าก็เสาะดีอยู่
เจ้าก็เสาะดีอยู่
เนื้ออ่อน
บ่ได้
มันอ่อน
เปลี่ยนบ่
มันจังไดล่ะ มันหลายโรคโพด โรคเบาหวาน ความดัน ก็สิได้ตรงนี้ มันตายไปเลย คนทางมันตาย
สิได้บ่เลย
เอาไปใส่มาใส่มันลำบาก
แซ่บบ่เดี๋ยวนี้
ลองเบิ่ง
แซ่บ คำเดียวมันก็ซีมมึงเป็นหยัง
มันก็แค่ตุ่มเขาเดียวก็หายดอก
เออ แม่นอยู่ ตุ่มเขาเดียวก็หาย แต่ว่ามันคันบ่เขาเดียวก็หายนะ
มันก็มีดนี่เด้ ขูดนอนลงขูดขูดขูด
มันมาห้องขูดออก
เออ ผู้ใดบ่ได้กินคนนั้นเกิด
เป็นมันๆ เนาะ ตาทองเนาะ
เออ ทีนี้เขาเอิ้นว่า เกิดบ่สุด
เกิดบ่ฮอด
เออ เกิดบ่ฮอด
มันสูงเลย
นี่แหละของสูง อาหารชั้นสูง
เกิดบ่ฮอดตาย
ซื้อยาแก้คัน ทั้งกินทั้งทา กิน
ทั้งหัว หัวเขาสิพากินนี่เนาะ
แล้วเพิ่นก็สิพาไปอันนี้อยู่ ไปแหย่อยู่บ้านแสดอนอยู่แล้วว่า แล้วงานก่อนเรารับอยู่สามงาน
มองอัน
ถ้ารับอยู่สามงานพอดีแหละ แล้วปีใหม่พุ่น
มันจะตับเต่านะ
แต่บ่แน่งานทางอื่นอันนี้ เพราะว่างานสาวเจยนี่มันม่วนเพลิดเพลิน
กันเอง
กันเอง
แต่ตอนมันนี่เต้
ตาทองลอยเอากุนเชียงผมหมดล่ะ
กินคนเดียว
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บตัวเขามืดหมอแล้วเด้อลูกวิทย์
กินมันหมดแล้วมันยังแซ่บ
ไปแล้วตาทองไปเอาน้ำให้งัวไปแล้วนะ ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
แต่เขาปลูกได้แค่เจ็ด
มีหน้าที่ที่ต้องทำต่อ ไปซะ
กระเป๋าถึงโชคนะเฒ่า
นี่ว่ายามจังซี่ว่ามันเท่ดี เออ แม่น <laughs> แล้วได้ยังได้ใส่ผ้าอันนี้อยู่ ผ้าของ
ปานเด้อพี่น้อง
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง เอาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กินซะ
สวัสดีค่ะ
สมัครออกหูดังซะ